ห้าราศีมีแต่เฮง โชคลาภจัดหนัก เปิดดวงห้าราศี ดวงดีทำอะไรก็มีแต่เฮง โชคลาภถามหาแบบจัดหนักที่สำคัญจะดวงดียาวแบบนี้ไปยันสิ้นปี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีมีแต่เฮง โชคลาภจัดหนักได้แก่ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม เรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีกันต้องถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาตลอดที่ผ่านมาถึงแม้จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายตลอด จะเรียกว่าเงินไม่ค่อยขาดมือเท่าไหร่ก็พอพูดได้อย่างนั้น แต่หลังจากนี้ชาวราศีกันตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป อะไรๆของชาวราศีกันจะมีแต่ดี หรือที่คนจีนเขาเรียกว่าเฮงนั่นแหละ ถือว่ามีวาสนาและโดดเด่นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการเงินที่มาจากโชคลาภ มีโอกาสได้ลาภลอยมาแบบไม่ต้องเหนื่อย ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ที่ผ่านมาการเงินของชาวราศีตุลไม่ได้ถือว่าโดดเด่น แต่จัดอยู่ในประเภทที่ไม่มีปัญหาหนัก มีมาก็ใช้ไปตามปกติ ไม่มีหนี้สินใหญ่โต หรือต้องหน้ามืดตามัวกับชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนคนอื่น แต่หลังจากเดือนนี้เป็นต้นไป ชาวราศีตุลดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา มีอะไรอะไรเข้ามาทำให้ชีวิตดีขึ้น ที่โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องงาน ไม่ว่าจะทำธุรกิจ ทำงานประจำ ขายของอะไรก็ตาม ถึงแม้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างที่เห็น แต่สำหรับชาวราศีตุลมีช่องทางดีๆเข้ามาให้เสมอ จะเรียกว่ามีโชคในการทำงานก็ว่าได้ แต่ต้องขยันอดทนและตั้งใจ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ราศีพิจิกเป็นเพียงราศีเดียวที่มีโชคลาภอย่างสม่ำเสมอ ทั้งโชคลาภที่ได้มาจากการทำงาน และพวกลาภลอยประเภทต่างๆ ต้องถือว่าเป็นคนดวงเฮงประจำปีนี้เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีอย่างที่เห็น แต่ก็ยังไม่มีผลกระทบแบบตรงๆกับชาวราศีพิจิกเท่าไหร่ ยังคงใช้ชีวิตได้ดีเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะโชคลาภที่ลอยมาแต่ไกลจนทำให้ชีวิตช่วงนี้กระชุ่มกระชวยขึ้น ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรการเงินในช่วงนี้ของราศีมังกรต้องบอกว่าแทบไม่ได้รับผลกระทบตรงๆจากเศรษฐกิจแบบนี้สักเท่าไหร่ ยังคงมีเงินเต็มกระเป๋าเหมือนเดิม เพราะช่วงนี้ดวงชาวราศีมังกรจัดอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภจากการประกอบธุรกิจ ขายของอะไรก็ตามจะออฟไลน์ออนไลน์ก็ถือว่าดีกว่าคนราศีอื่นๆ เพราะมีโชคช่วยจากดวงที่มาสนับสนุน ซึ่งพอโชคดีแล้วจะทำอะไรก็ดีไปหมด ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุม การงานการเงินของชาวราศีกุมในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแบบคาดไม่ถึง เรียกว่ามีเงินไม่ขาดมือ แถมยังมีช่องทางการหาเงินได้เรื่อยๆอีกต่างหาก เงินที่ได้นั้นมาจากการทำงาน การทำธุรกิจ และโชคลาภจากลาภลอยที่ได้มาแบบไม่คาดฝัน สำหรับการงานยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่ต้องห่วงหรือกังวลทุกอย่างจะดีเอง ส่วนเรื่องลาภที่จะลอยมาแบบไม่คาดฝัน จะมาจากไหนไม่ได้นอกจากการเสี่ยงโชค เพราะช่วงนี้ดวงดี ดวงเฮงเป็นพิเศษ แต่อย่าเพิ่งทุ่มหมดตัว เพราะถึงจะมีดวง แต่ก็ต้องมีสติควบคู่กันไปด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ